ให้กับน้องมิ้วกับผลงานเพลงเงินนะมีไหม ค่ะสำหรับท่านผู้เข้าประกวดนะคะยังไงก็อย่าลืม keyword ของเรานะคะก่อนร้องนั่นก็คือเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ
วันนี้แดนเซอร์ของเราจัดเต็มเลยทีเดียวทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับโรงเรียนเฉลียงพิทยาคมครับ
พร้อมกันหรือยังคะหากพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากเที่ยวไม่ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อน หาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งบ้านค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เงินมีไหม เงินนะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังหลอกล่อถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ที่ข้าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินมีไหม
แม่ยกมาแล้วค่ะแม่ยกแม่ยก
ค่ะ ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึ จะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังหลอกล่อถ้อยคำที่บอกเชื่อเธอได้ เย็นนี้สิท่าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม อย่าไป ร้อนตัว มันจะชั่วให้ทุกคนใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินนะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินนะมีไหม เงินนะมีไหม เงินนะมีไหม
เยี่ยมมากนะคะ ขอชี้แจงไปยังกับท่านผู้ฟังผู้ชมนะคะว่าแดนเซอร์ไม่มีผลต่อคะแนนนะคะ